ด้านของตำรวจนครบาลก็ปิดสถานบริการย่านสุขุมวิทนะครับที่มีการเปิดค้าบริการทางเพศผ่านเว็บไซต์พร้อมกับมีการควบคุมตัวผู้จัดการและหญิงให้บริการอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี พลตำรวจโทศิวรารังสีพามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมศักดิ์ชัยอมรทรงเจริญผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี กองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการจับกุมนายสุกฤตกิติพดุงอายุ สามสิบสอง ปีผู้จัดการร้าน เอส ยี่สิบสอง ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง ในข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งบุคคล อายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีแม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตามและกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็กตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมพนักงานหญิงคนไทยจำนวน หก คนอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีของกลางเป็นเงินสดโทรศัพท์มือถือถุงยางอนามัยและใบบันทึกการให้บริการ ผู้ต้องหารับสารภาพว่าร้านดังกล่าวเปิดให้บริการมานานประมาณหนึ่งปีมีพนักงานหญิงให้บริการกว่า ยี่สิบ คนโดยมีการโฆษณาผ่านร้าน ของร้านนะครับผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งตำรวจก็สามารถวางแผนในการล่อซื้อตามหมายเลขที่ปรากฏในเว็บไซต์และแสดงตัวในการจับกุมทั้งนี้นะครับจะสืบสวนขยายผลติดตามจับกุมนายอริยพล สมอุดมทรัพย์อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านดังกล่าวมาดำเนินคดีต่อไป